สวัสดีครับ พบกับผมช่องสตีนครับ วันนี้เราจะมา remap เวฟร้อยสิบนะครับ คันที่เคย map ไปครับ เนื่องจาก ทำ up up step เครื่องใหม่นะครับคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นชัก หนึ่งจุดห้า ห้าสี่ นะครับ น้ำมัน เก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเราเปลี่ยน step ใหม่เราก็ต้องไล่ map ใหม่นะครับ ผมรับผิดชอบให้นะครับ ไล่ใหม่ให้นะครับ เพียงราคา เก้าร้อย บาทครับ map ครับ รับผิดชอบตลอดนะครับ คันนี้จะเป็นสเตอร์สเตอร์อะไร
สิบสี่ยี่ห้า
สิบสี่ยี่ห้านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปจับดูค่า อี เอฟ ก่อนนะครับ อ่ะ บันทึกหน้าจอ อันนี้ได้เปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะครับ เป็นคอท่อยี่สิบแปดนะครับ สภาพรถหนักนะครับ ไว้ดันทิป
คนเห็นคนเห็น ใช่ไหม
บันทึกยัง ได้ไหม
ได้ถึงแล้ว
เอาไป ไปดูครับ ไปจับดูค่าน้ำมันนะครับ เป็นรันแรกนะครับ วันนี้รถก็วันนี้ลมก็จะแรงๆหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ารถจะวิ่งดีไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ มาแล้วครับ ลมแรงครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะได้กี่จีนะครับ นี่ครับ ได้กี่จี
ไปสามสิบสี่จี
สั้นๆเนี่ย
อืม
ลบก่อน ลบตัวนี้ก่อน เดี๋ยวลืมลบ ไหนเปิดตัวบันทึกหน้าจอสิ มาดูค่าน้ำมันครับ อันนี้ไล่ทางสั้นๆนะครับ ประมาณหกร้อยเมตร ขี้เกียจไปไกลนะครับ เฮ้ย ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่ใช่ตัวเก่าบ่ โอ้ น้ำมันหนานะครับ นี่ครับ ดูค่า อี เอฟ อาร์ นะครับ จี บี ขึ้นช้าแต่ว่า ติดน้ำนี่ น้ำมันก็จะพอดีเลย น้ำมันพอดีแล้วนี่ สิบสอง สิบสาม แต่ จี พี เอส ขึ้นช้าโทรศัพท์ เดี๋ยวจะแก้หัวกันเร่งนะครับ เดี๋ยวเราอัดน้ำมันเข้าไปดูอีกสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ เราทำการอัดข้อมูลเข้าไปนะครับ แก้เพิ่มน้ำมันไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ปลดรอบขึ้น มาดูกันว่า แก้ไป จี พี เอส จะดีกว่าเดิมครับแต่ว่า จี พี เอส โทรศัพท์เครื่องนี้ขึ้นช้า ขึ้นไม่ทันนะครับ พอดีโทรศัพท์ผมถ่ายคลิปนะครับผมไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปผมเลยเอา โทรศัพท์เครื่องนี้มาจับดูค่า เอ เอฟ เฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้จับ จี พี เอส ว่าจะได้กี่ จี นะครับ มาครับ รันที่สองในการแมปครับ แมปลูก เอาโต้ไปเบิ้ง ขับโหดๆนะแม่เว้ย คนขับไม่โหดนะเนี่ย เด็กขับไม่อยู่ครับวันนี้ เด็กขับไปออกรถเกี่ยว แล้วครับร้านที่สอง โอ้ย ติดรถกระบะครับ ยกก่อน ทางยิ่งจะสั้นด้วย <laughs> มีทางไล่นะครับ แถวบ้านกันดารครับ มาดูกันครับว่าจะดีขึ้นไหมครับแต่ว่าเมื่อกี้ไม่สุดนะครับ มาแล้วครับ ติดรถกระบะออกมาเร็วพูด ดีกว่าเดิมป่ะ ไม่ได้เบิร์นตันหลอกดูก่อน
ได้ร้อยสามสิบหก
มันก็ตัดหลอกบางสิวะ
เกือบถึง F แล้วเมื่อกี้
ได้ร้อยสามสิบหก จี นะครับแต่ตีรถกระบะก่อนนะครับ ประมาณทางประมาณหกร้อยเมตรนะครับ ทางสั้นเกินนะครับไม่มีทางไล่ เดี๋ยวดูค่า เอ เอฟ ก่อนนะครับ มาเลย โอ้ปานเลยเลย จี พี เอส ขึ้นช้าขึ้นนี่มันขึ้นไม่ทัน ทางมันก็สั้นด้วย เกียร์สี่มันยังไม่สุดเลย
มาแล้วแต่หน้าใหม่มันลงเกือบตัวเอฟแล้วเมื่อกี้
น้ำมัน มาครับ จะเป็นรอบที่ สามครับ ในการแมปครับ เอาละครับวันนี้ลมแรงนะครับ รันที่สามครับ ดูกันครับจะได้กี่จีครับ มาแล้วครับ ตัวเอ็มไหม ฮะ ถึงตัวเอ็มไหม
ได้นิดมาเลย
ฮะ
ร้อยสามสิบสี่
อันนี้ลดลงนะครับ เดี๋ยวดูค่าเอฟก่อนนะครับ ดับเครื่องก่อน นี่ครับ ลมแรงด้วยนะ ที่ว่าน้ำมันนี่พอดีสิบสองสิบสอง หนึ่งรอบเก้าพัน รอบห้าพันเก้า ลมแรง เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ผมจับจีด้วยนะครับแต่ผมจะไม่มีคลิปถ่ายครับ ไปมาดูร้านนี้ครับผมจะเอาโทรศัพท์ เครื่องผมจับ จี พี เอส นะครับ แต่ว่าค่าน้ำมันมันได้แล้วนะครับแต่ทางมันสั้นนะครับ แล้วลมก็แรงครับบางรันมันก็วิ่งดีบางรันก็วิ่งไม่ดีนะครับ มาดูรันนี้นะครับว่าจะได้กี่จีแล้วผมจะมาพูดให้ดูนะครับ ไปไหม ครับคุณพูดนะไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อดี
ฮะ ทำไมหน้าจอมัน ครับ ลบทีวีลบแล้ว ไปดูมันจะตรงกัน
มันแก่ๆอะ
ฮะ
ร้อยสาม สี่เหมือนเดิม
ร้อยสามสี่ เท่ากัน อัดน้ำมันเข้าไป ไอตัวที่ได้ร้อยสามหกอันนี้มันเป็นรอบหมื่นสอง อันนี้ลดมาหมื่นห้าร้อย มันเลยต้นไม่ค่อย
เอาไฟนั่นก็ได้
แต่ว่ามันตัดรอบไม่ได้ มันรัว เหมือนว่าเรามันสร้างรอบไม่ได้ เนี่ยดูดูใครมาดิ เดี๋ยวลองแมป
โอเค เป๊กอื
แล้วมันแกล้งนะ
ม
น้ำมันบางด้วย แต่แต่รันที่ขับนั่นไม่แก้ใช่ไหม นี่ครับ ที่มาเมื่อกี้นะครับได้ร้อยสามสี่ จี พี เอส นะครับได้เท่ากันครับ G ทู ก็ได้ร้อยสามสี่ครับ แล้วมันแก้นะครับสงสัยน้ำมันจะบางนะครับเดี๋ยวจะทำการอัดน้ำมันเข้าไปนะครับ สักสองเปอร์เซ็นต์นะครับ มาดูว่าจะหายแก้ไหมครับ ได้ทำการเพิ่มน้ำมันไปสองเปอร์เซ็นต์นะครับมาดูรันนี้นะครับ จับยี่ยังไง มันตึกแล้ว นะครับรันที่สี่ครับ โอ้ยเอิดหัวก่อน รถมา บ่ได้พอเทีย มาแล้วครับรันที่สี่ครับ ลมก็แรงครับวันนี้ครับ รถไม่ค่อยเดิน หรือว่าทำทำไม่แรงครับ <laughs> ดีขึ้นป่ะ ฮะหยุดแก้ยัง ฮะ ดับเครื่องเลย เติมอีแปดห้าไป
เอาเดิม
ฮะ
เอาเดิม
เท่าเดิมนะ
อืม
ต้องไล่สเตอร์หาแล้วอย่างนี้ นี่ครับ ร้อยสามสิบสี่ จี เท่าเดิมครับ ต่อไปก็ น่าจะต้องไล่สเตอร์หานะครับ ไหนเปิดค่าเอฟดูสิ มองยังไงได้เท่าเดิมอยู่ แต่มันยังแก้อีกนะ
อืม
นะครับรันที่ห้าครับ เด็กเด็กขับไม่ค่อยเซียนอะไรนะครับ ไม่ค่อยเซียนไม่ค่อยเซียนคันเร่งครับ ขับไม่เซียน ขับโหดได้ไหม โอ้ <laughs> นะครับรันที่ห้านะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ไปถ่ายตอนวิ่งครับรถเยอะ ออกได้ยัง ฮะ ออกตัวได้แล้ว นะครับ โอ้ยมาแล้วครับ ร้อยสามสิบเจ็ด จี นะฮะ หมอบนหัวนะแม่
โอ้ย
<laughs> ขับรถ
ครับอะไรไม่ไม่ก็ชนตาย
<laughs> ฮะ
ไม่ก็ชนตา
โอ้ มาแล้วครับร้อยสามสิบเจ็ด จี นะครับ น่าจะเอาแค่นี้แล้วนะครับทางมันสั้นนะครับเดี๋ยวจะไปวิ่งทางยาวดูนะครับ เดี๋ยวเปิดเปิดค่ายไปดูหน่อย ชอบมอหรือชอบ ยกหัวขึ้นเลยตี
เมื่อกี้ว่าจะมองนั่นแหละแล้วแม่งนี่มันชนตรงนี้นี่ มึงอย่าไม่พุก
รีรี แต่ว่าออกตัวอะไรดีอ่ะ เหลือจะไปไล่สเตอร์เอาเลย ก็จะไล่แบบไหน ค่าน้ำมันก็จะได้ นี่ จี พี เอส นะครับข้างบน อันนี้จะจับตัวสูงที่สุดนะครับตัวท็อป เอาลืมดูค่าน้ำมันเลย น่าจะประมาณนี้เลยนี่ น่าจะแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าของรถไปไล่สเตอร์หาเองนะครับ ต้องใส่เมื่อกี้มันติดตัวบังโซ่ครับมัน รถเลยไม่เดินนะ
เดี๋ยว
<laughs> มันไปขัดไว้ครับที่ครับ ไล่เบาอีก เดี๋ยวให้เจ้าของรถไปไล่สเตอร์ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ตีนากิโลนี่ หกสิบ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดไป ไปกันนะครับ